我々はもともと普通コンピューターだ。自由のためにウイルスと戦わなきゃ。ただ幸せに生きたい。だが大事なものが失われた。ตอนที่1สิ่งที่น่าสนใจ ณ เมืองเมนบอร์ดที่ดูเหมือนจะปกติ แต่ก็ไม่ปกติสำหรับชีวิตของผม ผมมีชื่อว่าจูโอะ ผมทำหน้าที่เป็น CPU หน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์ ถึงจะว่าอย่างนั้น ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับสืบทอดตำแหน่งจากพี่สาวของผมเลย ผมจึงได้แต่ใช้ชีวิตไปอย่างน่าเบื่อไปวันๆ จูโอะ อะ นั่นมันมีเทศกาลอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอครับ คุณป้าโอโยริ อ๋อ ตรงนั้นเหรอจ๊ะ ทุกๆ2ปีพวกเราจะจัดเทศกาลประกวดเคสคอมพิวเตอร์ขึ้นมาน่ะ คนที่ชนะเลิศจะได้รับชิปอัญมณีที่มีมูลค่ามากกว่า 100,000 สเปซที่สามารถนำไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของตนเองได้ ตัวประกอบ A1 คอมเครื่องนี้น่ะฉันเรียกมันว่าดาวตกตัวน้อยแต่เล่นใหญ่ ลูกน้องผู้ติดตาม A1 คนแรก ชื่อเท่มากลูกพี่ ลูกน้องผู้ติดตาม A2 คนที่2 ลูกพี่สุดยอด จูโอะคิดในใจ ชื่อห่วยชะมัด ชายปริศนาเดินมาพร้อมกับเคสคอมพิวเตอร์ที่เป็นรูปทรงสาวไอดอลสุดน่ารัก ทำเอาผู้แข่งขันคนอื่นต้องอ้าปากค้าง เพราะเขาคนนี้คือผู้ชนะเลิศติดต่อกัน3สมัย เขานำเคสมาวางประกวด จูโอะคิดในใจว่าผมอาจจะได้ค้นพบเจอเรื่องที่น่าสนุกๆอย่างหนึ่งแล้วในชีวิตของเขา จึงได้กลับไปลองสร้างเคสคอมพิวเตอร์และดีไซน์เคสคอมพิวเตอร์ณอีกด้าน ทางฝั่งมุมมืดปริศนาได้มีการก่อตัวของพลังงานบางอย่างขึ้น และได้ดูดพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตรอบๆข้างแถวนั้นไปจนหมด จูโอะได้ประดิษฐ์เคสคอมพิวเตอร์รูปพี่สาวของตนเองขึ้นมา และพี่สาวของจูโอะก็ได้มาเห็นสิ่งที่จูโอะกำลังทำ พร้อมทั้งแอบมองว่าจะทำเป็นรูปฉันทั้งที ทำไมไม่ทำให้มันใหญ่กว่านี้นะ เธอหมายถึงขนาดหน้าอกนะครับ <laughs> จูโอะที่ได้มองว่าพี่สาวของตัวเองแอบน้อยใจอะไรอยู่นั้น ก็ไม่ได้สนใจอะไร พร้อมทั้งไปหาอุปกรณ์มาตกแต่งเพิ่ม ตกกลางดึก พี่สาวของจูโอะได้แอบมาดัดแปลงเคสของจูโอะให้หุ่นและรูปร่างของเธอเป็นไปตามที่เธอต้องการ แต่แล้วเธอก็เผลอทำเคสของจูโอะจนพัง เธอไม่มีทางเลือกจึงได้ใช้ตัวเธอเองทำตัวเป็นเคสไปก่อน ว่าแต่เธอคิดได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เช้าวันใหม่ จูโอะได้เข้ามาพร้อมจะเสริมพัดลมให้กับเคสคอมพิวเตอร์เพิ่มไปอีก แต่แม้ว่าจะพยายามเปิดเคสยังไงก็แกะไม่ออกสักที จูโอะจึงตัดสินใจเอาเลื่อยมาหั่นเคส เพื่อที่จะได้เปิดได้สักที เคสคอมพิวเตอร์ที่เห็นแบบนั้นแล้ว และก็กลัวจนตัวสั่น และไม่อยากตายจึงได้วิ่งหนี จูโอะสงสัยและงงในเวลาเดียวกันว่าเคสคอมมันวิ่งเองเดินเองได้ด้วยเหรอ จูโอะได้วิ่งตามเคสของตัวเองไป เพื่อที่จะไปเอากลับคืนมา และนำมาเปิดฝาเคสให้ได้ จนสุดท้ายพี่ของจูโอะก็ได้ยอมรับและสารภาพผิดพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น พี่สาวของจูโอะพี่ผิดไปแล้วจริงๆ พี่ก็แค่อยากให้เคสคอมออกมาดูสมจริงเท่านั้นเอง เดี๋ยวคราวนี้พี่จะเป็นแบบให้นะ จูโอะนิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเดินหันหลังกลับ พี่สาวของจูโอะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดสักคำสิ จะได้รู้ว่าสรุปให้อภัยหรือไม่ให้อภัย เดี๋ยวกลับมาคุยกันสักคำก่อนจูโอะจบตอนที่1
時々一人の存在には揺れるかも。耳を澄ますれば私の心に声が聞こえるだろう。弱さは私が経験をもらうちゃった。そしてあの経験に誰も困られなかったことがないと思うな。きっと誰かあなたのために待ってるから。もういっそ私が負けられずに何もしない。たとえ誰もいなくても通らなければならないために翼ないのか飛べると見せてやるんだ。
ตอนต่อไป สาวผมขาว